สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากอาบน้ำแล้ว ก็มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพี่น้องครับ ลูกชายกับบอลมาอยู่ครับ ก็ มาคุยเรื่องนี่ครับ งานกลุ่มปิดลาลำละครไลฟ์โชว์ อี พี สามพี่น้องโอ้ พี สี่ตรวจครับตรวจอืม ครับเป็นงานเป็น อี พี ที่พิเศษสุดครับ เป็นวีต้อนรับผู้แขกคำด้าและลูกอีกหาคนพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่คุณน้องครับ บัตร ใกล้สิถึงใกล้สิพันใกล้สิแตกพี่น้องครับเหลืออยู่สามสิบเจ็ดใบนะพี่น้องเนาะ มือแรงครับ ยามมีครับลูกไผ่กระต่าย ก็ได้ขึ้นขายบัตรขายปีครับช่องปอเต้ครับ พาเที่ยวเด้อลุงเต้พาเที่ยวเด้อครับผมครับ ก็เข้าไปกำลังใจครับนี่ครับผู้หนึ่งที่เดินตามฝันพี่สาวครับ ครับ โดยก็สิมีซิงเกิลเดี๋ยวขอนะพี่น้องครับก็ให้ลูก ฝึกครับน่าจะเป็นไปทาง กอลำพี่น้องครับแล้วทางลำเมืองอาเซีย เหตุใดมันดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็สนับสนุนกันไปพี่น้องครับอืม เขาก็เต่าแล้วก็ดูแลลูกเต่าไป ครับก็คุยกันกับลูกไปไปสมมือครับพี่น้องครับกับพอบรรจงศิลป์น้องเต้ครับ ก็แนวทางมาแรงกับพี่น้องก็ไปให้กำลังใจพี่น้องเด้อครับ ไปอยากมีมาไล่อยากมีให้กระต่าย ก็ไปมอบให้มือแรงพี่น้องครับ สิส่งสติกเกอร์ว่ามอบให้กระต่ายสิส่ง มันยีแช่ครับกับก็ส่งไปครับ ก็ สนับสนุนให้กำลังใจครับพี่น้องครับ สิขึ้นควายบัตรซอยพี่สาวพี่น้องครับ ก็อย่าให้พันแตกมันนี่นะครับพี่น้องครับพันแตกมันนี่นะโอ้รถขึ้นแล่นเร็วจังครับ ก็อย่าให้พันแตกพันนั่นพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านครับ เออนั่งเล่นครับไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ก็ รอครับมาแรงกะครับกินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วก็สิ รอ เชียร์ลูกไผ่พี่น้องครับมาแรงอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เย่น่าลาสามสิบสามสิบเจ็ดใบกะ ให้รวดเดี๋ยวให้พันแตกครับมาแรงครับมาฉลองพันแตกพี่น้องเนาะ ฉลองพันแตกน้ำกันครับผม ก็ เคยนั่งไปเรื่อยพี่น้องครับรอลูกไส้ครับโอ้ยคงสิยากเบียกพี่น้องเลยนัดพอตะบาย เดี๋ยวนี้ก็บ้านแล้วท่านทัวบ้านมาอยู่ครับพี่น้อง ก็สิทาไปจนกว่าลูกสิมาบ่มากกับมืออื่นก็สิทาไปแล้วพี่น้องครับ ครับก็สิขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ มื้อก็วันอาทิตย์พี่น้องเนาะครับผมอืม นี่แหละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายครับก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับผมอืม เอออยู่นี่ก็มีกระต่ายพี่น้องเด้อกระต่าย หกเจ็ดตัวพี่น้องอยู่นี่ครับ เออแล่นมาอยู่แถวนี้ล่ะว่างั้นครับ อยู่นี่ก็เลี้ยงกระต่าย ครับ ก็นั่งรอลูกชายพี่น้องก็ก็คุยกันไปกับ ทาง ไลน์ครับ ตลอดครับกับน้องมันจงศิลป์น้องเต้ น้องปิมกับลูกไผ่กระต่ายพี่น้องครับก็คุยกันปรึกษากัน ผู้ใดมีอย่างก็มาคุยสู่กันฟังครับ เออ ผู้ใดบ่อยู่กับว่าพื้นกันครับพี่น้องครับบ่มีหยังครับผมครับเรื่องนี้ครับครับถือว่าอยู่ตัวแล้วครับอืม ก็มีแต่ขายบัตรขายปีซอยลูกซอยต่อไปครับกลุ่มปิด อี พี สี่ ล่าลำละครไลฟ์โชว์พี่น้องครับอืม ก็สนับสนุนก็ขอบคุณพี่น้องครับ ผู้ซื้อบัตรซื้อปีแล้วครับผู้ใดบ่ซื้อ ก็ซื้อก็มาซอยกันพี่น้องเป้าหมายเฮาอยู่ สองพัน ใบพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับเด้อครับพี่น้องป้องไป สู้ๆทุกคนเนี่ยกำลังใจครับ ล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่พี่น้องครับก็ขอบคุณ พี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องครับที่กำลังใจครับ ผู้ซื้อแล้วถือผู้บ่ซื้อครับ เตรียมจกกระเป๋าพี่น้องครับซอยกันไปนี่กันให้พันแตกมาแรงครับอืม ให้พันแตกนะครับกระต่าย กับพอเต้ครับกันไล่สดขายปีขายบัตรครับ ผมก็ได้มอนิเตอร์อยู่ทางล่างนะพี่น้อง ครับอยู่ทางล่างน้ำกันครับ กับพี่กับน้องครับ สิมาจากไทยพี่น้องอยู่ทางล่างน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยครับผม ครับ วันนี้ก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพี่น้องอืม นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านย่างไปย่างมาเนี่ยครับพี่น้องหลังจากเฮ็ดธุระไล่สดเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับ สร้างคลิปสร้างหยังไปครับ เฮ็ดหน้าที่เอาไปใส่แม่เราจะ เป็นช่องน้อยๆพี่น้องครับก็เฮ็ดไปเนาะครับอนาคตมันก็บ่แน่ อาจสิใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจสิใหญ่ขึ้น คงสิบ่มีหยังครับเกินความสามารถครับก็เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ยอดซับกับ หนึ่งพันแปดร้อย พี่น้องครับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับนิดๆครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่ขอน้องครับ ที่เข้ามาติดตามครับช่องตาวันปูไทยแนวปูกระต่ายพี่น้องเด้อ ครับ เมื่อใดเมื่อนึงก็เดี๋ยวลูกไผ่ก็มาขึ้นน้ำพี่น้องครับไปเพิ่นว่างก่อนครับ ให้เพิ่นว่างจากช่องนั้นช่องนี้ก็คงจะไปขึ้นทุกช่องพี่น้องเนาะ ครับกับเพลงอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมครับ ปั่นเพลงครับ ว่าปั่นลูกกระเด็นพี่น้องเนาะมันบ่ผิดกฎหมายดอกครับ กอดใจหลาแน่อยากหลงหักพวกอยากกอดพวกเขา เมื่อนี้ได้ก็สู่ทุกท้ายครับ เพียงในรองใช้ครับ ออมเพี้ยนไทยครับพี่น้องครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไปบอกกับพี่น้องครับเรื่องนี้ก็สิขึ้น หกพันนะพี่น้องครับ ก็สิเข้าหกพันแล้วครับ เราก็ให้มันยอดวิวเดินไปเรื่อยๆพี่น้องครับให้กำลังใจครับโอ้เสียงมวนนะครับ เมื่อกี้เปิดอยู่ช่องพี่แดงโอ้เครื่องเสียงเราดีขึ้นจังไหนระบบเราดีสิครับ มวนครับฟังแล้วฟังอีกครับเพลง สู้ สู้เด้อลูกครับพี่น้องครับก็มวนดีอืมนี่ก็เป็นเรื่องเอาละครับผมแพ้อีกแล้วอืม ว่าไปว่ากับครับ กับมวนครับมื้อนี้กับปีแดงก็เปิดมาหลายรอบคนก็ขอไปอีกหลายรอบพี่น้องครับ โอ้ยโทษนะพี่น้องเด้อ ครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับพี่น้องครับ อย่าลืม เข้าไปกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับอืมเพลง สู่เด้อ สู่เด้อลูกครับพี่น้องครับของพี่ออมเพียรไทยครับ แต่งโดยออมเพียรไทยครับเรียบเรียง โดยออมเพียรไทยครับโอ้ยไอ้ เมียนะครับผมครับร้อง ขับร้องโดยออมเพียรไทยครับ ผู้ทำดนตรีไปเรียบเรียงเสียงกับ อาจารย์เต๋าครับพี่น้องกับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับมื้อนี้อาจจะบอกจิตจิตกัดกัดอืมอืมครับ พอดีลูกชายกับส่งมาแล้วกำลังสิมาพะนะพี่น้องครับอืม ก็ขอบคุณพี่คุณน้องเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ ลูกชายก็ได้มาคุย หลายเรื่องหลายเล่าอยู่พี่น้อง ครับ เฮ็ดไปพี่น้องเนาะก็มาคุยเรื่องกาแฟเนี่ย ครับอย่างนี้หลายๆแนวครับ ครับหรือมาเมืองโทรศัพท์นำพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ อย่าลืมครับไปเชียร์เพลงนะพี่น้องเด้ออย่าจุดเด้อ กอดใจหลานแน่อย่ากอดพวกเขาเมยแน่นะก็สู่พอเลยเพลงฝ่ายชายครับ น้องออมเพียงใจก็สู่เด้อลาครับผมครับนี่กำลังม่วนกำลังติดชาร์ตพี่น้องเนาะที่เขา ย่างเข้า หกพัน วิวแล้วพี่น้องครับ นี่นี่ให้มันถึงในพี่น้องเด้อครับขอบคุณพี่ขอน้องที่กำลังใจครับเพียงนี้ที่อ้อนออมกัน ให้กำลังใจครับแต่งให้กำลังใจลูกสาวหลานลำค้อนอินทรีย์เชียงใหม่พี่น้องครับ ก็เป็นเรียบเรียงเสียงประสานโดยการเต่าเนาะพี่น้องโอ้เสียงเราดีครับ น้องออมเพียรใจครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ ที่การสนับสนุนโดยนายห่างต่อต่อตาครับ นายห้างต่อตาเอาสวัสดีครับพี่น้องครับเอาแค่นี้นะครับพี่น้องอย่าลืมไปติดตามด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม